Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping it.
ฮัลโหลว่า
อยู่ไหนอยู่ไหนครับ
อยู่กาลัดกลาง
น้ามาตรงไอ้นี่นะครับไอ้อพาร์ตเมนต์ลุงนะครับ
อพาร์ตเมนต์ที่อยู่หน้าบ้าน
ผมส่งคีย์ให้ชั้นเจ็ด
JK อะนะ
ชั้นเจ็ดชั้นเจ็ดใช่ครับเดี๋ยวส่งคีย์ให้
โอเคได้ โอเคโอเค โอ้โห โอเค รู้เรื่องเลยพี่สมลุงไอจุก เปิดประตูหน่อยครับ อ้าวห้องเราไม่ได้อยู่ตรงนู้นหรอห้องลุงอะ
ไม่รู้ครับเขามาผมมาห้องใครก็ไม่รู้เลย
เหี้ยห้องใครก็ไม่รู้
คุยครับบอสจุก
ฮะ
ไอจุกมันแกนนำ
น้ารู้สถานการณ์แก๊งเราใช่ไหมครับตอนเนี้ย
รู้ล่าสุดไอ้แจ็คแทงกูด้วยโอ้โห
อุดมการณ์ในวันนี้ผมมาเล่าให้น้าฟังว่าถ้าทั้งสองฝั่งนั้นเขาทะเลาะกันแล้วฝั่งเราเป็นคนที่ต่อต้านไม่ให้ทะเลาะกันและให้มันดีกันเพื่อให้เขาได้มีโอกาสคุยกันมากขึ้น
มึงอะนะจะเป็นคนนำ
มีผมมีเซิร์กมีลุงมีพี่สมมีเจ๊มีเนิร์ด
แล้วเราจะทำยังไงอ่ะไหนบอกไหนเล่าให้ฟังดิ
เราจะหาโอกาสถ้าเราเห็นเขาตีกันใช่ไหมครับเราจะเป็นมือที่สามครับสมมุติว่าเขาอุ้มกันเราจะเป็นคนช่วยหมดแล้วเราก็จะเอาไอ้คนที่อุ้มกับไอ้คนที่อุ้มไอ้โดนอุ้มอ่ะมาห่อเปแล้วก็ขังกันไว้ทิ้งกันไว้ใกล้ๆกันแล้วก็ไปเกิดโรงพยาบาลเราจะได้คุยกัน
มันจะด่ากันนะดิ
ไม่เป็นไรครับแต่มันคือโอกาสที่เขาจะได้คุยกันนะครับก็น้าลองคิดดูนะครับ
อัน นี้มึงคิดเองเหรอนี่มึงคิดเองเหรอ
คิดเองครับ
คนโง่ๆอย่างมึงอะนะ
เอา
มึงก็คิดเป็นเหมือนกันนะ
คิดเองครับเวลาเขาตีกันใช่ไหมนะแบบไฟใหญ่อะสมมติว่ามีแก๊งแก๊งหนึ่งที่กำลังแบบหวดกันอย่างเงี้ยใครที่หลงเหลืออยู่แล้วรอจนเขาตีจบอ่ะเราจะไปฆ่าให้หมดแล้วก็เอามาขังเหมือนเดิม
อ่า แล้วมันจะไม่นี่เราหรอไอ้ตีกับไอ้แจ็คอะ
พูดความในใจของเราที่เราอยากให้เขาได้ฟังตอนมันสลบอะไรประมาณนี้ใช่ครับ
ตอนมันตลกเหมือนเราก็พูดกรอกหูให้เข้าไปในฝันมันใช่ไหม
อ่าขอโทษนะเพื่อนที่ผมทำไปวันนั้นอาจจะเข้าใจผิดกัน นี่เอ้าน้าตลกเอ้า
ตอนพูดจริงๆขอแบบดีๆหน่อยนะ
เอาก็น้าตลกเพราะว่าน้าไม่เคยเห็นผมพูดอย่างนี้ไง
อันนี้ใครเป็นคนตั้งอ่ะใครเป็นคนตัวตั้งตัวตีมึงเหรอ
ผมเลยผมคนเดียวเลย
ถ้ากูจะได้ยินข่าวไม่ผิดมึงอยู่สูตรขาวไม่เหรอตอนนั้นอะ
เมื่อวานผมเพิ่งไปบอกความในใจครับว่าผมไม่ได้คิดอย่างนั้นผมคิดอย่างนี้แล้ว
703 703
แล้วมึงไปใส่สูตร
ในห้องนี้
คิดอย่างนี้ตั้งนานแล้ว
ขาวทำไมอะทำไมมึง
เอา
รีบตัดสินใจอะ
นะสวัสดีครับ
ดีครับไอเต๋อจุกมันคิดเหรอกูว่าลุงว่ะ
ขอหาหน่อย
กูว่าลุงคิด
หน่อย
ใคร
ขอหา
ใช่ไหม
แผนอะไรมันอธิบายไปยัง
หน่อยครับนะ
มันอธิบายประมาณนึง
เขาไม่เชื่อในตัวตนกูเว้ยตอนเนี้ย
แต่กูรู้เจตนามึงว่ามึงอะอยากให้มันดีกันแต่อันนี้กูพูดกับมึงก่อนนะเว้ยเผื่อมึงจะรู้สึกมึงจำวันที่คุยหน้าบ้านได้ปะแล้วที่มึงบอกว่ามึงด่าทั้งคู่อะมึงรู้ว่าคำพูดมึงตอนนั้นอะคือมึงด่าแจ็คนะแล้วพอไอ้แจ็คพูดสวนมามึงเลยแบบเหมือนไปไม่ถูกอะกูก็ด่าทั้งคู่แหละ แต่จริงๆอะคนฟังมันรู้สึกไปแล้วเว้ยไอ้จุก
เข้าใจครับ
มันก็ถูกของมันอะว่าทำไมมึงไม่เห็นตอยตีพูดไม่เห็นเถียงเลยอันเนี้ยมันเลยโกรธมึงมากเว้ยกูว่านะก็โอเคแล้วที่เล่านี่คือจะชวนกูเข้า
ใช่ครับเราจะทำให้มันเบาลงที่สุดครับ
เฮ้ยทำไมมอนเป็นน้ำมึงพูดโคตรดีเลยวะพูดรู้เรื่องแล้วเนี่ยพูดภาษาคนในจบที่มึงพูดออกมาเนี่ย
พี่สมเฮียแจ็คแม่งแทงผมวันนั้น
ก็น้าไม่ยอมรีบพูดอ่ะเองก็รู้ใช่ไหมล่ะ
พูดอยู่
ข้างใคร
แม่งแทงเลย
บอกว่าอยู่ข้างลูกค้าตั้งแต่แรกอะจบแล้วน้าไปให้มันคิดไง
มันรู้อยู่แล้วว่าอยู่ข้างพูรู้อยู่แล้วไงวันนั้นน่ะ
น้าไปน้าหยุดให้มันคิดไงให้มันคิดไงมันก็เลยแบบมันจ้องจะเล่นคุณอยู่อะตอนนั้นน่ะหูมันดับอะ
ก็มันมาตึงไงแล้วก็เลยต้องทำเสียงแบบคุยกับมันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แม่งปาดเลยอ่ะกูเห็นด้วย เดี๋ยวร่วมด้วยแล้วกันยินดีต้อนรับคุณไหมล่ะ
Welcome to my back ครับ
My อะไรนะ My back เหรอ
My back ครับ
back นี่แปลว่าอะไร
Welcome to my comeback
Welcome to my comeback
ใช่ครับผมไม่รู้ครับผมไม่รู้ช่องนึงอะไม่รู้เขาพูดมา
โอเคโอเคโอเค Welcome back
ใช่ครับ
เรามีแค่นี้เองเหรอเราจะไหวกับพวกมันเหรอ
เราเป็นคนที่มาแก้ไขครับนะ
กูจะฮามากนะถ้าอยู่แม่งรักกันขึ้นมาแล้วแม่งลุมกระทืบเราเนี่ยดีเลยนะ กูเข้าไปอยู่ในสงครามไม่ไหวว่ะเซิร์ฟกูเคยแวะเข้าไปแล้วโหมันด่ากันแบบ
มันด่ากันด่ากันแรงไป
โคตรทน
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าร้านตรงใกล้บ้านไอตีใกล้กระไหลไอตี
โอเค
ไปเบิด
ไปนะ
ไอ้จุกไม่มีรถเหรอ
วัตจุครับเราจะทำไงกับอินเวดดีครับเขาใส่สีเดียวกับเราอ่ะเนี่ยเขาอยู่ข้างหลังเรา
ต้องหาแม่สีแล้วมั้งเงี้ย
เทียบเลยไหมครับบอสนี่เหมือนกันอยู่นะ
หาแม่สีหน่อยมั้งดูทรงอ่ะ
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ไม่ผมพูดเฉยๆไงไม่ได้ทำอะไรก็ให้หาแม่สีเฉยๆแล้วพี่ก็เป็นแม่สีไปก่อนไงผมยังไม่อะไรหรอกผมพูดเฉยๆไง อันนี้น่าจะตีบวกครับ
ใช่ตีพรุ่งนี้ เก็บรถแป๊บนึง เดี๋ยวสีเปลี่ยน มาแล้วมาแล้ว เราจะไปที่ไหนกันอ่ะ
เดี๋ยวกูแวะดูโรงพยาบาลให้
ไม่ก็คือเราเปิดตัวมันเปิดตัวให้มันเห็นเลยเหรอ
มันเห็นแล้วไอ้แจ็คอ่ะ
โอเค
ดูดิเฮียอะไรเนี่ยเฮีย
สวัสดีครับ
สวัสดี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 น้อง
เราเขาตีเสร็จแล้วเรามือที่3เข้าเลย
ครับบอส
ใครครับบอส
เข้าแบบฆ่าเลยใช่ไหมบอสตีให้สลบเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับแต่เราใจเย็นนะให้เขาตีกันเสร็จกันนะ
เอากันแล้วเอากันแล้วเอากันแล้ว
ไม่แต่บอสต้องดูทรงหน่อยป่ะถ้าแบบสมมติเนี่ยอย่างสถานการณ์เนี้ยถ้าดำมันเหลือสัก10 คนอย่างเงี้ยเราจะไหวเหรอบอส
ไหวครับไหวไหวเชื่อมั่นเราคือคน
น้อยเราก็เอาหมดเลยเหลือน้อยเราก็เข้าเอาหมดเลยป่ะบอส ไงเนี่ย
อุ้มมาแล้วอุ้มมาแล้วเอาเลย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 อุ้มมาแล้วอุ้มมาแล้ว
โคตรหนัว
เอ้าเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
คือบอกแล้ว
โอ้ยเลือดไหล
ว่าไงแจ็ค
อุ้ย
เมื่อชุดน้ำเงิน
ไปชุบไปชุบไปชุบไป
เอาไอ้เหี้ยเหลือลุงกับพี่สมสองคน พี่สมใครก็ได้พี่ชุบกรสวยสวยสวยพี่สมสวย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 
แต่กูให้ลุงสองตี้ยังไม่ไหวเลยสัตว์ เว้ย
ช่วยเพื่อนนี้
เกี่ยวด้วยครับเกี่ยวด้วย
ก็บอกแล้วมันสู้ยากไอ้เหี้ย ไฟผมคองโชน
ต่อต้านไม่พูดอะไรเหรอครับ
คุยกับแจ็คดิคุยกับแจ็คดิขอโทษกูรักมึงเหมือนเดิมด้วย
ขอโทษทั้งเพื่อนด้วยนะครับเพื่อนแจ็คด้วยนะครับขอโทษนะครับ
มึงพูดดิมึงพูดว่าเพื่อนกูรักมึงเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
ไปดิไปบิวบนดอยไปบิวบนดอย
ไม่พูดเลย
นะไม่พูดเลย
กูพูดเหี้ยอะไรมึงให้กูพูดเหี้ยอะไร
ไม่เห็นเลยไอ้หมอครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตะกี้เรานัวจริงเรานัวจริงเรานัวดำจริงตะกี้เรานัวดำจริง
มันกลับมามันใส่กันต่อแน่เลยวะ
แล้วน่ะ
รอเลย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 ใส่แล้วใส่แล้ว
แล้วมันมากลับมาใส่กันต่อเลยใส่ต่อแล้ว บอสบอส
บอสเอาไง
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับยังไม่มีใครตายเลย เราคือคนที่มาเกาะกู้ชนะดิ
บอสไม่เห็นพูดอะไรเลยตอนที่เขาตีกันอ่ะ
กูพูดอยู่เนี่ย
เต็มตัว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 
ถ้าดำชนะตลอดภาพมันจะเป็นว่าเราลุมเลยกูจะบอกให้
ใช่ครับ
เดี๋ยวน้อยแล้วมาเคลียร์มาเคลียร์มาเคลียร์ทีละจุด
แจ็คไม่เอาเลยเนาะ
ถือมาเชเล่นไม่ได้เล่นเลยอะ ใครวะพี่โอมนี่หว่าสวยเจ๊ กูลุกขึ้นนี้รอบนี้กูต้องใช้ไม้ละไอสัตว์
เก็บวุฒิด้วยครับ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 
สวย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 ต่อยจนกว่าตำรวจมาต่อยจนตำรวจมาไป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 
ตอนนี้เหมือนข่าวน้อยกว่านิดหน่อยปะใช่ไหม
น้อยน้อยน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า
คนเท่ายังเหนื่อยเลยไอ้เหี้ยถ้าเจอพวกไอ้แจ็คอะ
แต่ว่าเวลามันช่วยเพื่อนข่าวมันน่าจะได้เปรียบกว่า
โอ้แบบเดียวเคลียร์อ่ะเมื่อวานอ่ะ
เมื่อวานอ่ะนะ
ทำแก๊งอ่ะถ้าโดนข่าวโดนยกเซตอ่ะ
อ๋อแต่ก็ช่วยได้หมด
10 นาทีอ่ะ10 นาทีอ่ะหมดทุกเคส
เหี้ยก็มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะ ดำมันไฟแข็งแต่ขาวมันช่วยได้
ได้ขาวปืนเยอะแม่นด้วย
ไปไหนอะจุกน้ำดิ
มันรีของหรือเปล่าเพราะว่าเล่น airdrop มา
บ้านหัวใจอะบ้านหัวใจบ้านหัวใจ ทางเมื่อกี้ทางบ้านหัวใจ
พูดในวอลพูดในวอล
เหมือนเป็นตำรวจอะเราอะทำตัวให้น่ารำคาญอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันก็รำคาญเราเองเว้ย
แต่วันนี้ดูนิ่งขึ้นปะมันไม่แบบอะไรไม่บัฟอะไรกันเลยอะ
เออนิ่ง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 
ครับพี่ขอโทษครับ ช่วยพูดนะครับช่วยเตือนหน่อย
เดี๋ยวรีบไปดิมึงจะอยู่นานในตรงเนี้ยรีบไปเถอะบรรยากาศไม่ค่อย
อยู่เป็ดอยู่เป็ดขอกาแฟดิขอกาแฟดิเพื่อน
ที่ผมทำไปว่าเนี่ยแหละไม่อุ้มกันนะพี่
มันอยู่ในรถอะ
ครับพี่เหมือนเดิมครับพี่รถครับ จะเล่นแบบว่าไม่วัดสุดนะครับจะเล่นแบบว่าให้ตายยากที่สุดจะเล่นแบบไม่วัดสุดอะจะเล่นแบบว่าให้ยื้อตำรวจมา
ได้ครับบอส
แต่เราจะฉกศพนะเราจะฉกไอ้แจ็คไก่ตีค้าผักออกซิเจนไปอยู่ใต้ลงใต้แลบก็ได้
แต่เราล้วงตอนมันตีกันเสร็จลง ตอนเป็นศพปั๊บเราไปเลยรันเลย
ใช่หรือเราจะอุ้มมันดี ว่าไงบอสจุก
ผมว่าถ้าเราอุ้มเนี่ยมันจะให้เกิดก่อสงครามสามก๊กไม่ดี
โอเค
แค่จะอุ้มที่เราตั้งใจตอนแรกครับลงเราจะอุ้มแล้วก็ไปอะไรนะที่ดูบอกเมื่อกี้
แต่ว่าพอมึงพูดนึกไอ้นี่เลยว่ะ ถ้าอาวุธพวกมันหายสักคนหนึ่งอ่ะมึงว่ามันจะทำยังไงกันวะ
เพราะหนัก
ก็จริงก็จริง
ลองคิดดูดิสมมติว่าแบบว่าสมมติแบบสีขาวหายคนนึงสีดำหายคนนึงว่าแจ็คกับไอ้ตีมันว่ามันยังไงมันรักน้องกันอยู่แล้วอะพวกเนี้ย
กูเห็นด้วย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  งั้นเราเอาคนที่อ่อนแอที่สุดเลยที่บัตรประกันน้อยไอ้สมมึงดูที่ใครข้อมูลเราเยอะ
ถ้าฝั่งดำไอ้กลัวแน่นอน
แล้วฝั่งขาวไอ้ไทยปะ
ฝั่งขาวจะมีไอจี
ได้นะได้นะได้นะเดี๋ยวรอเผลอแล้วกันรอเผลอแล้วกัน
จะไม่เป็นสามก๊กแล้วถ้าเราทำแบบเนี้ย
เราต้องให้มันอุ้มกันเองปะโอ้แต่ถ้ามันอุ้มกันเองหายแม่งแค้นกันอีกอะยิ่งแค้นกันอีก
ถ้าสมมติว่ามันมาแค้นเราอย่างเดียวก็ตรงไปตามที่บอสพูดเลยไม่ใช่ครับ
ไอ้จุกแล้วที่มึงทำอยู่ตอนนี้ไม่สามก๊กตรงไหนวะที่มึงไปตีเขาตลาดคาสิโนมาเมื่อกี้
มันจะไม่ร้ายแรงเท่ากับเราอุ้มหายไง
กูมองว่าการที่จับไปอยู่ด้วยกันสุดท้ายมันก็แทงกันอยู่ดี
เซิร์ฟมันติดสถานการณ์ทุกวันเลยนี่ว่า
อยู่บ่อย
มีโอกาสออกบ้านสูง
ไปรีไปนี่ปะรอประเทศปะโอ้ถ้าเราเข้าไปมันเอาแน่สีดำอ่ะ
ลองดูก่อน
เข้าขาวเข้าตอนนี้ขาวเข้า
เฮ้ย
บวกกันแล้วครับบวกกันแล้วบวกกันแล้วในบ้านบวกกันแล้ว
รอ นั่งดีบอส
ครับรอก่อนจะรอจนกว่าจะมีใครน้อยที่สุดนะ
เฮ้ยดูไฟดีๆดูไฟดีๆ มึงเล่นเป็นจริงเหรอวะกูถามจริง มาแล้วมา
เดี๋ยวเอาเลยเอาเลยละลายพฤติกรรมละลายพฤติกรรมละลายพฤติกรรม
บอสพูดอย่าหยุดบอสอย่าหยุดบอสพูดบอสอย่าหยุดบอส
มาช่วยรับหลังหน่อย
จะตีกันอย่าตีกันครับอย่าทะเลาะกันเลย
โอเค แต่แดกข้าว
เวงหลบเวง
ไม่ไหวกูหรอกเฮีย
ไหวปะล่ะพี่ของจริงปะ
เฮีย เอาดีๆไม่ไหวเลยเหรอไอ้เฮียพัฒนาแล้วเหรอเนี่ยอันนี้
บอกแล้วสีดำมันไฟโหดไอ้เฮียมันตึง
ไอ้เฮียกูโดนเข้าหลังนะเนี่ยนี่ขนาดกูโดนเข้าหลังนะเว้ยน้อง แย่จังทำไงดีวะไอ้เฮีย ร้องไห้ดีกว่ามั้งกู ว่าร้องไห้ดีกว่า
นี่เทคสองมันห่อได้หมดเลยเนี่ยบอกให้
เข้าวอลด้วยนะ
มึงเรียกหมอให้กูด้วยใครวะเนี่ยอาเธอร์
โจเอา
พี่แจ็คจะเอาเท่าไหร่พี่หรือว่าเอาหมดเลยไหม
อาเธอร์ หมออีกศพหนึ่งมึงแค่มองเนี่ย
ข่าวในรถมาหน่อย
แค่มองแจ็ค แค่มองเข้ามา
หมอครับอีกเขตนึง
ต้องงั้น
ใช้ปืนแล้วโดนแทงไว้ไอ้เหี้ยคาตากูเลยสัตว์
กูกินข้าวอยู่โทษที
หมอมาได้แล้วครับ
ไม่เดี๋ยวกูเล่นบนรถเองเดี๋ยวกูยิงตอนเป็นมึงชุบได้เว้ยมึงดูเพื่อนดีๆก็พอแล้ว
สกอร์มันเท่าไหร่อ่ะมีสกอร์กันยัง
2-0
ไอ้แจ็คนำเหรอ
ใช่
เขาไปรีบ้านเขาไปรีบ้าน
ไอ้บ๊อบไปตามบ๊อบไปตามไปบ๊อบไป ไอ้บ๊อบน่าจะรู้ตามบ๊อบไป
แล้วทำไมวันนี้เหมือนข่าวน้อยๆเลยวะ
ข่าวน้อยจัดมากน้อยจัด
ไอ้เซิร์ฟไปไหนวะ
โอ้โหหน้าไอ้นี่หน้า
ได้
ถ้ามันบ่งเรายังไม่เข้าไหมรอดูดิว่าเป็นไงเราจะได้ไม่เปลืองเว้ยถ้ามันอยู่บ้านกันมันยังได้คุยอ่ะ ไอ้เฮียจุก
บอสอย่างเงี้ยสิครับบอส
ผมว่าลองดูว่าเขาจะห่อหรือไม่ห่อครับลองดูกันได้ครับ
เมื่อกี้เขาห่อยับเลยนะตอนเราเข้าไปอ่ะ
ครับเราดูกันได้ครับเราดูกันได้ครับ
บอสกูไม่ส่งงานเลยสัตว์
ติดตามไม่อยู่อ่ะลุง
จู่มันพูดดีขึ้นนะ ก็พูดดีเป็นนี่หว่า
เรามันนอนกันได้พี่จริงๆอ่ะ
แต่พูดเยอะไปหน่อย
ใครจีเหรอใครวะเนี่ย
เปล่าครับเปล่า
เดพี่
อันนี้แผนอะไรกันอ่ะแผนอะไรพี่พุ่งอย่างเดียวชนอย่างเดียวอ่ะ
ยึดบ้านเหรอพี่
เนี่ยที่วิ่งใส่ตีเขาเนี่ย
ใส่อย่างเดียว ใช่ใช่ใช่ เขาเรียกแผนมาซิโมมาซิบาโซ
ไปละไปตลกละเดี๋ยวนี้
ผมไปก่อนนะผมต้องไปปารากาโมอ่ะเจอกันครับ
โอเคครับพี่
แต่เมื่อวานสีดำอ่ะนะยุ่งด้วยไม่ได้เลย
กูจะโดนแทงเลยเฮีย
โอ้โหโคตรน่ากลัวสีดำเมื่อวานอ่ะ
มันจะไม่ฟังกูให้จบเลย
สีขาวนี่ยังคุยได้นะแต่สีดำนี่โอ้โหแค่เห็นหน้าก็แบบเอาปืนไล่ยิงพี่จุกแล้วอ่ะพี่แจ็คกันเหรอนะ
ใช่ แล้วมันคงคิดว่ากูแบบว่าเลือกฝั่งมั้งเพราะกูบอกว่ามึงก็รู้อยู่แล้วว่ากูอยู่ฝั่งไหนคือกูบอกพี่สม กูบอกพี่สมเว้ยแต่คือกูไม่ได้จะอยู่กับไอ้ตีคือกูอยู่ลูกค้าเข้าใจปะ แล้วมันก็มายืนข้างหลังแล้วมันก็บอกว่าถ้าเกิดว่าน้า ไม่ติดงานโอซีนะน้าไม่ติดงานข้างนอกนะโดนผมละ
ก็โดนจริงๆ
กูก็เลยบอกว่าเออถ้ามึงอยากแทงก็แทงเลยแล้วแม่งก็แทงกูซะ
แล้วหลังจากนั้นนะไปไหนนะก็ออกไปทำงานเหรอ
ใช่กูออกไง
หลังจากที่น้าบอกว่าโดนแทงท้องหน้าบ้านที่ผมถามมานะ
ใช่กูออกกูก็ไม่ได้อยู่ทำอะไรไง
มึงฟังกูนะถ้ามึงชนะเท่ากับว่ามึงมีเวลาพูดทั้งสองฝั่งเข้าใจปะมึงทำยังไงก็ได้มึงต้องยืนอ่ะแล้วฝั่งนั้นอ่ะทั้งสองฝั่งล้มหมดมันจะเป็นโอกาส
กูเล่นปืนได้ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวกูเล่นปืนให้
ไม่จะสองไฟที่ผ่านมาคือจุกนอนคนแรกเลยนะ
โดยไม่ต้องไปกักตัวพวกมัน
นะด้วย
ชนะมึงแค่ต้องชนะแล้วมึงก็ได้พูดในสิ่งที่มึงพูด
เฮ้ยใส่เลยเหรอเฮียใส่เลยแม็กใส่เลย ขาว8ดำ10 10นิดๆด้วยมั้งอ๋อขาวมีบนรถอีกขาวมีบนรถอีก พอๆกัน
ไปลงไปพร้อมกันเลยก็ได้นะครับถ้ามาพร้อมกันขนาดไหนลงมาเลยรออะไร
ครับไม่ตีครับขอโทษครับเพื่อนรักเหมือนเดิมครับ
พูดไปพูดไปจุกพูดไป
ไม่มีใครลุมมาหรอครับ
ไม่ไหวล้อบอกแล้วคนเท่ากันก็สู้ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวกูมากูไปบ้านแป๊บนึง หาพี่ศิลามา
ไปโดนยิง
ไอ้เซิร์ฟโดนยิงเหรอ
พี่เซิร์ฟโดนยิงแล้ว
ไอ้เซิร์ฟโดนว่ะลุง
ปล่อยไปเลย
โอเค
ไอ้เซิร์ฟพูดบ่อยเซิร์ฟพูดได้บ่อยเซิร์ฟพูดได้ครับ
ไอ้เซิร์ฟนอนอยู่ไอ้เซิร์ฟนอนอยู่ แล้วถ้ากูโดนยิงมึงขับรถหนีไปเลยนะไอ้เนิร์ก
ได้นะ
ซ่อมก่อนให้มีกระจกก่อนไอ้เนิร์ก เดี๋ยวไปใหม่
เราไปอยู่กับสีดำไม่ได้ดินะก็ถึงเราถึงต้องอยู่กับสีขาวนะ
ไอ้เซิร์ฟไปไหนวะไอ้เซิร์ฟอะ
โดน bump อยู่นะโดน bump อยู่ข้างใน
โดน bump ด้วยเหรอ
นั่นไงนะเห็นปะตรงกลางอะโดน bump อยู่เจ้าอะไรกันแล้วอ่ะไม่เจอแค้นแน่
เออเซิร์ฟเด็กขี้แค้นด้วย
ดอกเนี้ย มันสร้างแผลแน่
ดูดิ เด็กขี้แค้นจริงไอ้เหี้ย
แล้ว
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟเด็กขี้แค้นจริง
ให้เขาโกรธอ่ะ
กูไม่อยากเข้าไปว่ะเข้าไปกูออกมาไม่ได้
ถ้าผมไปช่วยพี่เซิร์ฟนายยี่ผมได้ปะ โอเครถหลุดใช้ได้
แม่งเอ้ยไอ้เหี้ย ต้องปล่อยไปก่อน
ว่าเอาโจรแล้วเคลื่อนลิบหลี่
เออกูไม่อยากทำมาไงถ้าทำมันเดี๋ยวมันไปคิดไปไกลอีก
ต้องมาบอลจุกอย่างเดียว
เหี้ย
อยากจบที่บอลจุก
เนี่ยเบิร์ดไป
เละแล้วพี่น้าสวัสดีครับนะแจ็คมันเอาหมดเลยเมื่อกี้
มันเอาอะไรกันหมดเลย
เยอะ
แถวไหนวะแถวไหนวะ
น้าไปกันนะทีหลังนะเดี๋ยวขับรถไป
ไปมึงลงน้ามากับผมน้า
โดนตีนไหมเนี่ย
ไม่โดน ไอ้แจ็คมันไล่เลยอะแบบไปใกล้มันไล่เลยมันไล่กระทืบเลยตอนนี้มีปัญหาภายในอยู่พี่ ไอ้เซิร์กเดือดเลยเมื่อกี้ไอ้เซิร์กข้างแล้ว
ผมยังเชื่อในอุดมการณ์ผมนะ
นี่คืออะไร
ไม่เซิร์กยังเชื่อใน
อุดมการณ์แห่งชาติสิริกิติ์
ไม่เป็นไรเซิร์กไม่เป็นไรเซิร์กเราเจ็บได้เว้ย
น้าซ่อมก่อน
ที่ผมซ่อมรถอยู่แล้วมันก็ลุมยิงผมเลยลุมตีผม
ไอ้กัน
ใครตีมึงอะ
มันยิงมึงหล่นก่อนเลยดิไอ้เซิร์ฟใช่ปะ
ไอ้ทากะ
เองเนี่ยแหละ
มันยิงมึงหล่นก่อนดิตอนแรกอะ
ใช่ไอ้จุ๊ไอ้ทากะใช่ผมไม่ทำเลยผมก็อยู่ของผมเงียบๆคนเดียวก็เลยแซวไปนิดหน่อย
กูจะเข้ามาช่วยอยู่ไอ้เหี้ยแจ็คไล่กูไอ้สัตว์
รวมการเรายังมีอยู่เซิร์ฟนี่คือแผนเราแล้วเซิร์ฟอันเนี้ย แผนเราแล้วอันเนี้ยว่าลุงบอกว่าเราจะยืนอยู่เฉยๆแล้วให้มันแทงใช่ไหมเรารู้แล้วว่าตอนนี้ดำกำลังเข้าหายาก
คือจริงๆอ่ะมันมีข้อดีด้วยนะที่มันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยเพราะหลายๆอย่างคือการที่เรามองข้างนอกอ่ะ เราจะไม่ค่อยเห็นไว้เซิร์ฟแต่ถ้าเราอยู่โดนกระทำไปด้วยอ่ะเราจะเห็นมากขึ้นเว้ย
อยากให้เขาดีกันทำไมไม่ให้เขาคุยกันอ่ะ
เขาไม่คุยไงพี่
ถ้ามีปัญหาภายในแนะนำไปหาหมอสูช่วยได้แน่นอน
คนละภายในพี่ ไอ้แล้วเรามาอยู่อย่างงี้เขาจะไม่มองเรานี่อีกแล้วเหรอ
มันยังพูดมาเลยว่าขนาดที่ลุงเนี่ยขนาดเข้าหลังก่อนเนี่ยมองแล้วแต่ตอนนั้นแล้วนะ
ทะเลาะกันเรื่องอะไรอ่ะ กะหรี่ชัวร์
อันนี้ผมไม่รู้
เบิร์ดพี่เหรอเบิร์ดพี่เหรอ
ไม่กูไม่ตีกะหรี่ครับผมแล้วกูไม่แย่งผู้หญิงใครด้วยแค่นั้นแหละ นี่เขาทะเลาะกันถึงระดับไหนครับเนี่ยคุณเบิร์ดคุณถึงต้องมาแบบทำให้เขาดีกันเนี่ย
ผมเพิ่งเข้ามาครับเลยไม่ทราบว่าถึงระดับไหนแต่
มึงโกหกไอ้สัตว์มึงมาเป็นปีละ
เอ้าไม่ช่วงที่เขาทะเลาะกันผมไม่อยู่
โอเคเซ็ตหยอกกันแล้ว
ยิงเราด้วยยิงเราด้วยเอาอะไรแกเอาอะไรแก
ขึ้นรถขึ้นรถ
ผมมาดูผมมาดูครับ
เอาเร็วเร็วเร็ว
กูไม่ได้ไปแล้วกูไม่ได้ไปแล้วไปเลยไปเลยกูไม่ได้ไปแล้วไปเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยน้องเอาเลย
ไอ้เบิร์ดโชคดีเบิร์ดโชคดีเบิร์ดมึงนั่งเฉยๆดีเบิร์ดไอ้เหี้ยมึงคุกเข่าสีเบิร์ด ไอ้เหี้ยมึงคุกเข่าสีเบิร์ดมึงเชื่อกู
ตายพี่เจตาย
สวัสดีครับผมมาฟังเพลงเฉยๆครับบอกกูเจเค
มา
คนนี้รวยครับคนนี้รวยครับปล้นได้เลยครับคนนี้รวยครับ
ไลเซอร์กูเอาแล้วด้วย สวย เอา
ช่วยเบิร์ดหน่อยไปช่วยเบิร์ดก่อนไอ้เบิร์ดอยู่นี่ไอ้เบิร์ดอยู่นี่ ชุบไปชุบเบิร์ดชุบเบิร์ดชุบเบิร์ดไอ้เซิร์ฟลองหลังไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมันทำอะไรมึงไม่ได้
อย่าชาร์จอย่าชาร์จอย่าชาร์จพี่เนิร์ดอย่าชาร์จ
พี่เองจะเล่น
ไอ้เดินเล่นได้อยู่แล้ว
มาช่วยเบิร์ดก่อนมาช่วยเบิร์ดก่อน
สวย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 
ยี่จาหมดละ
เก็บวุฒินะครับเก็บวุฒิครับครับเก็บวุฒิครับ
เก็บวุฒิครับ กูต้องเล่นแล้วอ่ะไอ้เหี้ยไม่นั้นก็โดนอย่างเดียวเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยโดนอย่างเดียวเลยอ่ะมันต้องเล่นแล้วอ่ะ มันต้องเล่นบ้างอ่ะ
เร็ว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 ขึ้นรถขึ้นรถ
นะขึ้นรถนะ
ใครในพวกหมีบ้านเด้งหน่อย
ไอ้ก้อนไหนก้อนชุบก้อนไหนชุบก้อนไหน
แล้วไหนมึงบอกมึงมาช่วยเขาไงไอ้เหี้ยมึงโดนตีได้ไงเนี่ย
ก็นี่ไง นี่ไงเหตุผลเนี่ยไอ้เนิร์กอยู่ไหนเนิร์กอยู่ไหนเนิร์กไอ้เนิร์กโดนเหรอ
ไม่มันเกิดแล้วชุบไปแล้ว
เดี๋ยวไปรวมตรง
เวลา fight อ่ะเดี๋ยวกูจะบอกมึงเองว่าชุบหรือไม่ชุบมึงเล่นไปเลย
มันเป็นเพราะว่ามึงไม่ยอมเต้น Baby Shark เหมือนกูเว้ยมันเลยตีมึง
ถ้ามันตีเราอ่ะสีดำมันแข็งสุดแล้วตอนเนี้ย
เล่นได้ถ้ามึงโดนน่ะแล้วมึงโดนมึงเล่นได้เลย
โอเค
แต่กี้นี่กูเห็นมึงเล่นแล้วมึงโดนไม้เดียวตายเลยนะเพื่อน
ไม่กูไม่ได้ตั้งใจเล่นเนี่ยพยายามตียื้อไง
ไม่ยื้อเลยแต่กี้เนี่ยไม่ยื้อเลยมันไม่ได้ยื้อเลยเฮีย
อย่างงี้เดี๋ยวมึงดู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 มึงถามนะ เมื่อกี้ผมเล่นไหมนะที่ผมตายตอนแรกถามนะผมเล่นไหมนะต่อไป
แต่ตอนที่มึงชุบมานี่ไม่ได้ยื้อเลยนะมึงวิ่งเข้าไปหม่งเลยนะ
ก็กูวิ่งตีไงก็กูวิ่งตีไงมึงด่ากูเสียเกินกูก็เล่นเป็นไม่ใช่เล่นไม่เป็นเพื่อน
ไอตัวบล็อกปูนนี่คือเป็นบอสเหรอ
ใช่มันเป็นบอสพี่เป็นบอส
บอส
ไปมันตามไม่ได้หรอกพวกเนี้ย
นี่เขาต่อยคอยหน้ามึงนะเนี่ย
แยกกัน
แยกย้ายหนีครับ
แยกย้าย
โอเคครับโอเคครับบอสไปโดน
เบิร์ดเขาเล่นมึงแล้วเบิร์ด
นะ
มาเล่นกูแล้ว
ขอโทษเขาสิเบิร์ด
ไหวนะไหวนะไหวนะไหวนึกเชื่อ
มาเอากูแล้วรถกูควันขึ้นรถกูควันขึ้น
มาเล่นเลยก็ได้มา
รถกูควันขึ้นรถกูควันขึ้น
เราลงมาเต้น
เบิร์ดอยู่ไหน
อยู่ตรงไหนวะ
จะได้รู้ว่าเรา
น้ำกอล์ฟน้ำเทนนิสน้ำเทนนิสน้าลงนะน้าลง
เราต้องเต้น Baby Shark ให้เขาดูเขาจะได้รู้ว่าเราไม่เป็นภัย
น้าลงน้าลงไม่ไหวไม่ไหวนะไม่ไหวไม่ไหว
เชื่อกู Baby Shark กูเอาแล้วอ่ะ Baby Shark ดึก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 แต่ Baby Shark ดึกดึกดึก Baby Shark ตายเบิร์ดหัวแตกตายไอ้เบิร์ดตาย
หลบมึงชูพี่เจษไป
โอ้
หน้ากูบอกแล้วไม่รอดหรอกตาย
คุย
บอกแล้วให้มึงเต้น Baby Shark
จุบกลัวนะจุบกลัว
รอบนี้ไม่ไหว ลุงกูไม่ได้แล้วก็ไม่ได้รอด
ไอ้เบิร์ดกูอยากจะช่วยมึงว่ะแต่กูมีแต่สบู่ ทางนี้มีอีก2 ศพหมอ
เฮ้ยเฮียเอ็นดูชุบว่ะ สีขาวมาชุบละเอาละเอาละ เอาสีขาวมี7 คนเองเหรอ
เร็วเร็วเร็วใส่บิงคนเดียวเลยหมอ
ขออนุญาตใส่บิงของ3 คนนะครับ
เอ้ยผมไม่เกี่ยวครับผมไม่เกี่ยวครับ
โอเคจบที่กู จบที่กู
คนละ1,200นะครับจะเป็น3,600นะ
ใส่เลยใส่เลยครับ
โอ้หมอลดหน่อยก็ได้ตายบ่อยแล้วจริงก็ล่ะ
ตายทั้ง3-4 รอบแล้ววันนี้
ไม่ใช่มันไม่เกี่ยวกับช่วยเหลือแก๊งหมอมีแพ็กเกจไหมล่ะการตลาดไม่มีมีหน้าเดี๋ยวโรงพยาบาลก็เจ๊งไปเฮอร์เบิร์ต
ไปพี่ซ่อมรถอยู่พี่
โอเคกูลงอ่ะทันไหม
ทันไหมทัน
เจ๊งแน่ไอสัตว์การตลาดไม่มี
พยายามมองชุบเพื่อนหน่อยดิอย่า carry กันเยอะไอ้เหี้ยถ้ามึง carry กันเยอะกูไอ้นี่ไม่ได้อีเจมึง cancel หรอตะกี้เนี่ยชุบไม่ได้ชุบอ่ะ
ไม่ค่ะพระมันไม่ตรงค่ะคุณลุงมันติดคนอื่น
ไป reset ใช่ reset ก่อนใช่
ครับเลเวลล่างครับ
โอเคโอเค